สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว กินข้าวกับยายทิพย์สบายสบายสไตล์ยายทิพย์นะคะ มื้อนี้ยายก็จะมาพามากิน ข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้นน้ำยาลาว กับน่องไก่อบ น่องปีกบนมันน่ะพี่น้องปีกบนปีกกลางปีกล่างอิหยังเขาเอิ้นว่าจั่งใดผู้ยายก็บ่ฮู้แต่ว่าน่องน้อยๆมันน่ะแหมยายบ่ทอดยายอบเอาเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาลาวพี่น้อง นี่มาแซ่บๆน้ำยายด้วยนี่ ข้าวปุ้น น้ำยาลาว ยายใส่เบิ่ง ร้อนๆนะจ๊ะ ปุ้นน้ำยาลาว ซื้อเพื่อนดอกยายบ่ได้เฮ็ดยายยาก นี่ยายเฮ็ดเองนี่ร้อนๆอยู่นี่ อบเฮาก็ออกจากเตาอบ ไก่ แซ่บๆเลยพี่น้องเลย แล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ ตำบักหุ่ง พอเป็นออเดอร์พี่น้อง บ่หลายดอกจานเดียวน้อยๆมีสตอนำ ต่อเผ็ดๆกินกับไก่กินกับข้าวปุ้นพี่น้อง แล้วก็มี ผัดหมูใส่กะเพราหมูพี่น้อง กะเพราหมูหลายอย่างอยู่พี่น้องเลย หลายอย่าง ว่าบ่ค่อยมักปานใดเนี่ย เฮ็ดไว้ให้ลูกๆหลานๆกินแล้วเขาก็มากินให้แม่กินก่อน พี่น้องผัก มาหนึ่งสวนเลยสตอก็มีพี่น้องนี่ ต่อ ผักกินก็กระปุนพี่น้องจ้า มาเด้อมากินน้ำยายปะเนี่ย กินกระปุนน้ำยาลาวกับไก่อบพี่น้อง น่องไก่อบ ตำบักหุ่ง นี่ก็หมูย่อพี่น้อง นี่สิหั่น หมูย่อห่อใบตองแซ่บแซ่บพี่น้อง หมูย่อยายสั่งเขาประจำยายเอามาใส่โจ๊กใส่ต้มเส้นใส่ ก๋วยจั๊บยายใส่ตัวนี้ล่ะ มาให้ลูกค้ากินอยู่ร้านพี่น้อง มาจับแจกน้ำยาเลย นี่ขาดไม่ได้พี่น้องแก้เผ็ดพี่น้องจ๋า บุญ ใส่ผักลงไป ปุ้นน้ำยาลาวพี่น้อง ปุ้นน้ำยาลาว แซ่บ แซ่บตายบ่เรื่องพี่น้องเอ้ยแซ่บคือเก่ากินผู้เดียวคือเก่าพี่น้องมามามากินน้ำยาย ข้าวปุ้นน้ำยาลาวแซ่บแซ่บพี่น้อง ถั่ว ยังไม่ค่อยได้ปานไหนพี่น้องเจ็บแขว แขวบ่ทันเศร้าอยู่ มากินน้ำกันแม่ ผู้ได้ กินน้ำกันก็ได้ แม่กินผู้เดียวก็แซ่บเลยบ่มีหมู่ บอกลูกมากินน้ำเขาก็บ่มาแม่พี่น้องจ๋า ข้าวปุ้น เห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า ใส่น้ำนี่ก่อน แขวก็ว่าทันเศร้าอยู่พี่น้องยังเจ็บอยู่แขวยันสิได้ถอนอยู่ดอกมึงทานี่ ให้มันสุดๆก่อน มันหน้าที่สุดท้ายก่อนเนาะถอนมันเลยวะ ครับพี่น้อง ไก่ย่างอบมันห่อนอยู่ พี่น้อง แซ่บ มานี่กัน ตำหุ่ง เสียท่าใดตำหุ่ง ต่อ ตำหุ่งแซ่บๆพี่น้องแต่ว่าเป็ดแห้ง ตายบ่เรื่องเลยพี่น้องจ้ะ แซ่บ หมูย่อใบตองพี่น้อง เจ้านี้แล้ว ยายสั่งกับเขาประจำมาประจำร้านเลยพี่น้อง ไม่ขาดแซ่บ หมูยอใบตอง แซ่บพี่น้อง ต้นหอมกินก็ข้าวปุ้นพี่น้องเข้ากันแซ่บ น้ำยากะทิน้ำยาไทยยายบ่มัก ยายมักน้ำยาเล่าๆสิแหละพี่น้องแซ่บยายว่า ข้ามตาเหลือกนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ยายนี่เด้อพ่อยายเป็นกำลังใจให้ยายยายจะเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งให้ชมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายขอบคุณหลายๆเด้อ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าพี่น้องจ๋าคอมเมนต์มายายก็สิไล่ตอบให้เบิดนั่นล่ะแต่ว่ายายตอบช้าในเด้ออย่าว่ายายเด้อ น้ำรอเลี้ยงก็มีอยู่พี่น้อง น้ำรอเลี้ยงกันเด้อ พอกินข้าวแซ่บนะพี่น้องเนาะ ไก่ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ไอ้ที่กินหยังก่อน หลายอย่างโพด แซ่บข้าวปุ้นไม่ได้กินโดนพี่น้อง สมอยากอยู่ยายยังไม่ได้กินโดนขนมจีน เอิ้นข้าวปุ้นบ่ถนัดเอิ้นขนมจีนบ่ถนัดแม่พี่น้องเอิ้นแต่ข้าวปุ้นแม่ ยาย หมูย่อ ตอนพี่น้องของมัก มา ยังจะหนาใหญ่เลย ต่อ กินกับตำบักหุ่งกินกับลาบ ก้อยกับหยังได้เบิดเด็บกับปนกับหยังได้เบิดพี่น้อง เดี๋ยวยาย คลิปรุ่นยายสิ คลิปหน้ายายสิ เอากินกับลาบ ลาบหยังบ่บอกพี่น้อง เก็บเป็นความลับคลิปหน้าเจอกันนะจ๊ะ เก็บเป็นความลับ ไม่บอกว่าจะกินกับอะไรสุดยอดเลยนะจ๊ะสตอนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ น้องๆเพื่อนๆที่น่ารักทั้งหลาย ขอบคุณน้ำยาย เรียบค่ะ น้องแซ่บแซ่บพี่น้องตายว่าเรื่องทั้งเผ็ดอ่ะทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องจ๊ะ ตำหุ่งนี่แล้วมันเผ็ดแห้งพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้องว่า ขาดบ่ได้ก็เป็นตำหุ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตำหุ่งตำถั่วตำแตงที่สัตว์นั่นแหละ กินได้ทุกคาบ แม่นบ่ตำเองก็ซื้อเขาอันนี้ยายตำเอง ยายบ่ตำให้พี่น้องเบิ่งยายหิวข้าว มันหลายอย่างเฮ็ดหลายอย่างโพดมันสิซ่า แซ่บหลาย เขาเอิ้นน่องมันดอกแต่ว่าเฮาเว้าง่ายๆเฮาเอิ้นน่องมันน่องน้อยๆมัน เขาเรียก ปีกลางนี่เขาเรียกปีกลางตรงนี้มันน่ะพี่น้อง ตรงนี้มัน ตรงนี้มันตรงนี้มันกับอีกคอนึงเด้ ปีกลาง อันน้อยยังตีแล้วมันยังแสบพี่น้อง น้อยยังตีกินง่ายแซ่บ เฮาอบเฮาทอดก็สุกไว แซ่บแห้งพี่น้องกินหยังก็แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง บนก่อน พี่น้องบนก่อน ข้าวปุ้น ปุ้นโลนึงพี่น้องกินบ่หมดดอก เป็นน้ำยา พักก่อน พักกลับ น้ำเราเลี้ยงกันพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่ามาเด้อมากินน้ำยายเด้อข้าวปุ้นน้ำยาลาวพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องจ๋า เขาเอิ้นข้ามเต่าเลือกพี่น้อง ข้ามเต่าเลือก ผู้สาวกับผู้บ่าวจีบกันใหม่ๆบ่กล้ากินดอกอยากอายข้าแต่อายกันอยู่บ่ได้กินซ้ำ เผ็ด อิ่มพี่น้อง น้ำหนูอิ่ม แอปเปิลคนละอย่างนะพี่น้องนี่อย่างหนึ่งนี่พันหนึ่งนี่ก็พันหนึ่ง คนละสายพันธุ์ นี่ก็ออกเปรี้ยวๆอันนี้ออกหวานอันนี้อมเปรี้ยว แซ่บทั้งสองอย่างยายมัก กรอบๆสุดยอด แบบ นี่ออกหวาน รสชาติดี นี่ออกเปรี้ยว พี่น้องจ๋า ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ยายในเด้อ กดกระดิ่งปิ๊งๆด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้อหน้าเจอกันใหม่ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ